ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างของชาวลัคนาราศีพิจิกก็ว่าได้ อันเนื่องเพราะว่าจะมีดาวหลายดวงเลยค่ะ ที่กำลังจะย้ายเข้าไปชุมนุม รวมตัวกันอยู่ในราศีมิถุน ซึ่งก็เป็นภพมรณะในดวงชะตา แน่นอนค่ะมรณะนั้นก็หมายถึงการพลัดพราก การสูญเสีย การจากลาก็จริงอยู่แต่ว่าอีกความหมายมรณะก็ยังแปลว่า การเปลี่ยนแปลง การจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าหากคุณได้สูญเสียสิ่งใดไป นั่นก็แปลว่าจะมีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามาทดแทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานธุรกิจความรักความสัมพันธ์ แน่นอนนะคะว่าทุกๆการสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้น มันก็จะต้องมีความเสียใจเสียดายเกิดขึ้นแต่ว่าสัจธรรมของโลกใบนี้ก็คือ มนุษย์ไม่สามารถได้อะไรมาโดยที่ไม่ต้องสูญเสียสิ่งใดไป การได้มาซึ่งสิ่งหนึ่งนั้นก็ย่อมต้องแลกกับการเสียสละก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาทรัพยากร ความสะดวกสบาย มันเป็นสัจธรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลและการแลกเปลี่ยนนะคะ และสำหรับดวงดาวทั้งหลายที่เคลื่อนย้ายราศีนั้น จะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ หรือหากท่านใดเนาะที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีพิจิก รับฟังคำพยากรณ์แทนได้นะคะ และสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา จากนั้นแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะแม่หมอต้องบอกกับคุณว่ากรกฎาคมนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณก็ว่าได้แต่กว่าที่ดวงดาวทั้งหลายจะเริ่มส่งผลเด่นชัดนั้นจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนไปแล้วนะคะดังนั้นค่ะชาวพิจิกในช่วงต้นเดือนกลางเดือนคุณก็อย่าเพิ่งกังวลใจเพราะแม่หมอยังมองว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะเกื้อหนุนคุณอยู่นะคะโดยเฉพาะดาวศุกร์ค่ะที่จะย้ายเข้ามาเพ่งเล็งลัคนาเกิดของคุณในวันที่สองกรกฎาคมดาวศุกร์จะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้ก็ถือว่าดวงดาวกำลังจะย้ายเข้ามาช่วยนะคะทำให้สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะไม่หนักหนาจนเกินไปเรียกว่าชาวพิจิกจะดวงดีมีโชคนะคะจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนและความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็อยู่ในจุดที่มั่นคงคนมีคู่มีแฟนจะคอยช่วยเหลือดูแลกันส่วนคนโสดนะคะก็มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่จริงจังจริงใจผ่านเข้ามาในช่วงนี้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผลของดาวศุกร์ที่ดีนั้นมีแต่ว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั้นจะเคลื่อนตัวอยู่ในภพมรณะและตรงนี้นี่แหละจะทำให้ชาวพิจิกหลายคนอาจจะมีข้อติดขัดอาจจะมีปัญหาในงานที่ทำอยู่นะคะธุรกิจการค้าก็อาจจะดูเงียบเหงาซบเซาอยู่บ้างและแม่หมอก็ขอให้คุณจงอดทนประคับประคองนะคะเพราะว่าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมในที่สุดแล้วค่ะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศีนะคะจะย้ายไปเสวยมาตรฐานมหาจักรในภพสุภะจึงเป็นจุดที่เรียกได้ว่าคุณจะได้พ้นเคราะห์พ้นภัยทางการงานนะคะใครที่กำลังหางานคาดหวังงานใหม่ๆก็มีโอกาสจะได้งานสมใจหรือใครที่ต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหาหนักหนามาก่อนหน้านี้เมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังคุณก็จะสามารถแก้ไขให้ลุล่วงไปได้ธุรกิจการค้าก็เริ่มที่จะกลับมาคึกคักจะมีลูกค้าเข้ามาช่วยอุดหนุนคุณมากกว่าเก่ากว่าเดิมอย่างไรก็ตามนะคะด้วยมาตรฐานมหาจักรของดวงดาวนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะต้องสู้ต้องลุยต้องเหนื่อยนะคะถึงจะมีผลสำเร็จมีค่าตอบแทนที่น่าพอใจ ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะดาวพุธกับดาวพระเกตุก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ตำแหน่งมรณะสำหรับในด้านที่ดีนั้นก็แปลว่าคุณจะมีโชคลาภจากความเจ็บความตายการสูญเสียนะคะเช่นบางคนก็จะได้เงินมรดกเงินประกันภัยหรือจะมีโชคดีเกี่ยวกับความเสียหายเข้ามา แต่ว่าในทางร้ายนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะได้รับข่าวคราวข่าวสารเกี่ยวกับการสูญเสียเข้ามาก็ได้ ส่วนดาวศุกร์นะคะ ในที่สุดก็จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะเช่นกัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม นั่นก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนนะ ชาวพิจิก คุณจะมีดาวถึงสี่ดวงนะคะ ชุมนุมรวมตัวกันในภพมรณะตรงนี้นี่แหละที่แม่หมอค่อนข้างจะห่วงชาวพิจิกเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นเกณฑ์ชะตาที่หลายคนนะคะ มีโอกาสจะต้องพบกับความพลัดพรากจากลาความสูญเสีย เช่นบางคนก็อาจจะต้องยุติความสัมพันธ์กับคนรักนะคะ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิต จะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะและก็ด้วยมุมของดวงดาวต้องยอมรับเลยค่ะว่ามันจะเข้ามากดดัน ทำให้คุณรู้สึกคิดมาก คิดเยอะ จะมีความกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่นั่นมันก็เป็นธรรมดานะคะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนั้นก็ล้วนมีวงรอบมีวัฏจักรของตัวเอง ดังนั้นถ้าหากคุณได้สูญเสียอะไรไปก็ตามในช่วงนี้ นั่นก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าจะเข้ามาทดแทนด้วยเช่นกันเอาล่ะบางคนคุณอาจจะลาออกจากงานที่เก่าเพื่อจะได้งานใหม่ อาจจะต้องขายบ้านเดิมเพื่อย้ายไปอยู่บ้านใหม่ หรืออาจจะต้องเลิกกับแฟนไปนะคะ เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้นก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สำหรับใครที่มีคนแก่คนเฒ่า มีคนที่ป่วยเรื้อรังในบ้าน ตรงนี้ก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวไปได้เช่นกันเอาล่ะค่ะ กรกฎาคมนี้ก็ต้องยอมรับเนาะว่าพอในช่วงปลายปลายเดือน อาจจะเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มีโอกาสที่คนรอบข้างรอบตัวอาจจะสร้างปัญหานำความทุกข์ใจมาให้ ดังนั้นเนาะหากบังเอิญว่ามีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณยังไง แม่หมอก็ขอให้ชาวพิจิกจงระวังอารมณ์ให้มากอย่าน้อยใจ อย่าจิตตก เพราะว่าวิบากกรรมในรอบนี้จะมาแค่แป๊บเดียวและก็จะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะ และเมื่อเข้าสู่เดือนสิงหาคมเดือนหน้าบอกเลยค่ะ ว่าจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ความสมหวังได้อีกครั้ง เอาละค่ะ ชาวพิจิกคะ ถึงแม้ว่าดาวหลายดวงจะเข้าไปเคลื่อนอยู่ในมรณะก็จริง แต่ว่าในวันเดียวกันคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมดาวอังคาร ดาววาสนาของคุณ จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภพลาภะ ตำแหน่งแห่งโชคลาภ และยังได้มาตรฐานโดดเด่นเป็นมหาจักรในราศีกัน เอาล่ะก็ด้วยอิทธิพลของดาวอังคารนั้นถือว่าจะเป็นดวงดาวที่เกื้อหนุนคุณนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ความสำเร็จที่จะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ก็ถือว่าชาวพิจิกเองก็กำลังจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้ไขว่คว้านะคะแต่ก็ด้วยความเป็นมหาจักรของดาวอังคาร เราก็จะต้องลุยจะต้องเหนื่อยจะต้องสู้ก่อน ถึงจะสำเร็จได้ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ก็ถือว่าความขยันขันแข็งความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คุณนะคะ จะได้รับโชคดีโชคใหญ่ จะมีโอกาสดีๆเข้าสู่ชีวิตที่มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจกิจการที่ถือว่าจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะคะ ในด้านการงานสำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นค่ะ ก็ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนการงานของชาวพิจิก จะโคจรตกอยู่ในภพมรณะ เอาล่ะ ตรงนี้ก็แปลว่าความก้าวหน้าในงานอาจจะมีน้อยนะคะ หรือว่าการงานของคุณจะดำเนินไปด้วยความล่าช้านะคะ คนที่ทำงานประจำก็จะมีความรู้สึกอึดอัดใจกับบรรยากาศภายในองค์กร บางท่านก็มีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของการเดินทาง การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่เข้ามา บางคนก็มีโอกาสจะเจ็บป่วยจากการทำงานก็ได้ ก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นชาวพิจิกจะไม่ค่อยแฮปปี้ ไม่ค่อยมีความสุขกับงานที่ทำนะคะ ยังไงอดทนนิดนึงค่ะ หลัง สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายไปเสวยมาตรฐานเป็นมหาจักรในภพสุภะ ถึงตอนนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสชื่อเสียงความสำเร็จคนที่ตกงานก็มีโอกาสจะได้งานนะคะ ใครที่อยากจะย้ายงานหางานตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปก็ลุยกันได้เลยนะคะ เพราะว่าดาวการงานของคุณนะคะ เรียกว่าจะดียาวๆต่อเนื่องไปอีก สาม เดือนเต็มๆ สิ่งใดที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็จะลุล่วงสำเร็จได้นะคะ คนค้าคนขายคนทำธุรกิจก็เรียกว่ายอดการค้าของคุณจะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนั้นแปลว่าเจ้าชะตาจะมียศศักดิ์ยิ่งใหญ่ ก็เรียกได้ว่าดวงการงานของคุณนะคะ จะพุ่งทะยาน จะกลับสู่ขาขึ้นอีกครั้ง นับจากกลางเดือนกรกฎาคมไปแล้วนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็แน่นอนนะคะว่าในตอนนี้ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินนั้น จะโคจรอยู่ในภพมรณะค่ะนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตามักจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินจ่ายเงินไปเกือบทุกวัน ถึงแม้ว่ารายได้จะมีเข้ามาตลอดนะคะ แต่สุดท้ายมันก็จะไม่ค่อยเหลือ เรียกว่าชาวพิจิกจะต้องบริหารจัดการหมุนเงินหาเงินอยู่พอสมควรนะคะ เอาล่ะอย่างไรก็ตามแม่หมอมองว่าอย่างน้อยคุณก็จะมีตัวช่วยเข้ามานะคะ นั่นก็คือดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นส่วนเสริมนะคะ ทำให้สภาพคล่องของคุณจะลื่นไหลมากขึ้น ทำให้หลายคนก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้เงินเพิ่มเติมจากความรักความเสน่หา เอาล่ะบางคนแฟนจะช่วย support นะคะหรือว่าจะมีผู้ใหญ่คนที่บ้านให้ความเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนคุณแต่ถ้าจะให้การเงินพลิกนะคะแบบหมดหนี้หมดสินเลยแม่หมอก็จะต้องบอกนะคะว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเดือนนี้นะคะเอาล่ะอย่างไรก็ตามจุดที่ดีมากๆในเดือนนี้ก็คือดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะเข้าไปโคจรเป็นลาภะเป็นลาภเป็นผลในช่วงปลายเดือนส่งผลให้ในเรื่องของโชคลาภนะคะมันจะมีความโดดเด่นเฮงปังมากขึ้นเอาล่ะโชคของคุณอาจจะมาในรูปแบบของมรดกเงินประกันภัยต่างๆและใครที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ช่วงนี้อาจจะต้องมองหาเลขเกี่ยวกับคนตายความตายคนป่วยโรงพยาบาลนะคะตรงนี้ถือว่าจะเป็นเลขนำโชคใหญ่มาให้กับคุณนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ก็ตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมนะคะไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงความรักของคุณจะดีจะมั่นคงมากเป็นพิเศษเนื่องเพราะว่าดาวความรักจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาและยังมีมาตรฐานที่เข้มแข็งส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะจะเนื้อหอมจะมีเสน่ห์จะดูหล่อดูสวยหรือตัวคุณนะคะก็จะมีความผูกพันกับความรักมากกว่าปกติใครที่ยังโสดก็มีโอกาสจะได้พบกับคนที่ถูกใจแต่ต้องบอกนะคะว่าช่วงนี้อาจจะคบกันได้ไม่ยาวนานคนที่มีคู่มีแฟนนะคะความรักของคุณจะมั่นคงจะเอาใจใส่ดูแลกันบางคู่ก็จะช่วยเหลือดูแลในเรื่องที่อีกฝ่ายกำลังลำบากเดือดร้อนด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเนาะพอเข้าสู่ปลายเดือนกรกฎาคมดาวความรักของคุณจะย้ายเข้าไปเป็นมรณะส่งผลให้หลายคู่มีเกณฑ์จะต้องเลิกรากันอาจจะต้องแยกกันอยู่หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนรักคู่ครองของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็แน่นอนเนาะชาวพิจิกพอมีดาวหลายดวงไปชุมนุมกันในภพมรณะก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องระมัดระวังตัวกันให้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพร่างกายเรียกว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยได้ง่ายกว่าปกตินะคะยังไงก็ดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์หมั่นออกกำลังกายที่สำคัญอย่าเครียดนะคะตรงนี้ก็ถือว่าจะช่วยบรรเทาความเป็นมรณะไปได้บ้างเนาะส่วนท่านใดที่จะต้องใช้รถใช้ถนนจะต้องเดินทางบ่อยๆก็จะต้องระวังอุบัติเหตุนะคะและก็อย่าได้ไปใจร้อนตามคนที่ขับรถไม่ดีไม่มีมารยาทเพราะมันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีไปทั้งวันเลยนะคะ ในส่วนวันที่โชคไม่ดีอารมณ์ก็ไม่ดีจะได้แก่วันที่ สี่ ห้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่สองดาบ Temperance และหกคทา ก็สำหรับไพ่สองดาบไพ่ใบแรกนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวพิจิกจะต้องระมัดระวังเนาะในช่วงเดือนกรกฎาคม นั่นก็จะเป็นประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน เอาล่ะบางครั้งบางทีตัวของคุณนะคะ อาจจะต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์ของความขัดแย้ง การได้ไปได้ยินได้ฟังในเรื่องที่ไม่ดี แล้วมันทำให้ตัวของคุณรู้สึกแย่ก็ได้เอาล่ะทางออกที่ดีที่สุดก็คือพยายามปิดหูปิดตา ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะคะ ใครมาชวนทะเลาะก็อย่าได้ไปเปิดศึกกับเขาจะดีที่สุดนะคะ ส่วนไพ่ Temperance นั้นก็จะเป็นไพ่แห่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เอาล่ะไพ่อาจจะกำลังบอกกับชาวพิจิกว่าช่วงนี้คุณจะต้องหาความสมดุลให้กับตัวเองนะคะ หาความพอดีพอเหมาะหาที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจ อย่าไปจมกับอดีต อย่าเสียดายกับสิ่งที่มันทำผิดพลาดไป เพราะมันจะทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆ ที่จักรวาลกำลังมอบให้คุณ สิ่งไหนที่ไม่เข้าที่เข้าทางก็ปรับเปลี่ยนก็แก้ไข อะไรที่มันหนักเกินไปก็ต้องวางนะคะ อย่าทนแบก ยิ่งอะไรที่เป็นปัญหาของคนอื่นคุณจะต้องปล่อยผ่าน อย่าเอามาเป็นปัญหาของตัวเองโดยไม่จำเป็นนะคะสุดท้ายแล้วค่ะท้องฟ้ามันจะไม่มืดตลอดไปนะชาวพิจิกเมื่อสิ้นสุดเวลากลางคืน แสงสว่างในยามกลางวันก็จะปรากฏขึ้น ดังนั้นค่ะการอดทนการรอเวลาที่เหมาะสม ก็อาจจะเป็นทางออกของชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็ได้ และอีกไม่นานค่ะเมื่อผ่านเดือนนี้ไปได้ ดวงดาวทั้งหลายนั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนย้ายออกจากภพมรณะและสำหรับไพ่หกคทาไพ่ใบสุดท้ายก็หมายถึงชัยชนะที่จะต้องอาศัยเวลา ความสุขที่อาจจะมาช้าหน่อยแต่มาแน่นอน ดังนั้นค่ะชาวพิจิกถ้าหากคุณมุ่งมั่นอดทนไม่ยอมแพ้ ความก้าวหน้าความสำเร็จสิ่งดีๆจะทยอยเข้าหาคุณ เรียกว่ามงกุฎแห่งความสำเร็จและชัยชนะจะเป็นรางวัลตอบแทนคุณในท้ายที่สุดนะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือใครเนาะใจดีอยากจะช่วยเลี้ยงกาแฟแม่หมอนะคะ ก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks หรืออย่างน้อยเนาะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ